สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ที่ติดตาม มายเลิฟเจเจ 598 Channel สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ พรุ่งนี้ก็จะเป็นวันผลฉลากกินแบ่งรัฐบาลไทยออกผลนะคะ ก็ขอให้ทุกคนนะคะ มีโชคมีลาภ เงินหล่นทับนะคะ โชคใหญ่หล่นหานะคะ ให้ได้เงินได้ทองกันเนาะ ให้มีแต่ความสุขนะคะ สุขภาพพลานามัยแข็งแรงนะคะ คิดหวังสิ่งใดสมปรารถนานะคะ มายเลิฟเจเจ ก็ได้ลงการคำนวณของตัวเองไปแล้วเนาะ ก็ได้พูดถึงตัวเลขที่เกี่ยวกับนะคะ งานพิธีต่างๆที่เกิดขึ้นแล้วเนาะ ก็คืองานทอดผ้ากฐินใช่ไหมคะ ทอดกฐินนั่นแหละค่ะ ของในหลวงเนาะ ก็มีตัวเลขอะไรบ้างก็ได้พูดไปแล้วเนาะนะคะ ถ้าใครชอบตัวไหนก็เลือกตัวนั้นกันนะคะ ทุกคนเนาะ อย่างเรือ 52 ลำนั่นแหละค่ะเนาะ ที่พูดไปเนาะ ของ มายเลิฟเจเจ ที่คำนวณไปก็คือ 6092 นั่นแหละค่ะ เรามารอลุ้นกันนะคะ ว่าพรุ่งนี้ตัวเลขออกผลฉลากจะมาตัวไหนนะคะ ทุกคน <laughs> รอลุ้นกันค่ะ ก็ไม่มีอะไรค่ะ วันนี้ในคลิปนี้ก็มาทักทายทุกคน ก็ขอให้ทุกคนมีโชคมีลาภกันนะคะ เฮงๆ ปังๆ สมหวังกันทุกคนนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้มาอวยพรให้ทุกคนโชคดีในวันที่ 1 เดือน 11 นะคะ เดือนพฤศจิกาเนาะ แล้วก็เป็นโชคเป็นลาภให้กับทุกคนนะคะ จะได้มีทรัพย์มีสินได้ใช้จ่ายในครอบครัวกับชีวิตประจำวันของเราทุกคนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ สวัสดีค่ะ